สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับรินเดเระจังกันอีกแล้วนะคะ และตอนนี้เราอยู่ในเกม The Sims สี่ กับ Challenge ที่มีชื่อว่า ร้อย Baby Challenge มีลูกให้ได้ หนึ่งร้อย คน เรามาฟังกติกากันก่อนเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง ห้ามใช้สูตรโกง ข้อที่สอง ห้ามตั้งครรภ์กับซิมคนเดียวกัน ข้อที่สาม ห้ามแต่งงาน ข้อที่สี่ ห้ามใช้บริการพี่เลี้ยงเด็ก ข้อที่ห้า ห้ามทำงานนอกบ้าน ข้อที่หก ลูกที่โตแล้วสามารถย้ายออกจากบ้านได้ค่ะ รินเดเระจัง โอเคเราเข้ามาดูชุดแต่ละชุดของลาวาแล้วก็ช็อกโก้กันนะคะสำหรับน้องลาวาเนี่ย อย่างที่พี่รินบอกไปว่าน้องเป็น แอล จี บี ที คิว นะคะ แอล จี บี ที คิว คืออะไร L ย่อมาจาก lesbian นะคะ คือผู้หญิงที่ชอบผู้หญิงด้วยกัน ส่วน G มาจากเกย์คือผู้ชายที่ชอบผู้ชาย บางคนก็อาจจะหมายถึงการที่ชอบเพศเดียวกันนะคะ B ก็คือ bisexual ที่คนที่ชอบทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย T transgender หรือว่า trans นะคะ ก็คือคนข้ามเพศ ผู้หญิงที่มีจิตใจเป็นผู้ชาย หรือว่าผู้ชายที่มีจิตใจเป็นผู้หญิงนะคะ แล้วก็ได้ทำการแปลงเพศนะคะ โอเค ส่วน Q เนี่ย queer นะคะ คือการเรียกกว้างๆ ไร้ขีดจำกัดทางเพศ ถ้าพี่รินพูดอะไรผิดไปนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่แบบว่าพอจะมีความรู้ด้านนี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะ ใน The Sims เนี่ยจริงๆเขาเปิดกว้างมากเลยนะคะทุกคน เพราะว่าเนี่ยเห็นเปล่าเสื้อตัวเนี้ยเป็นเสื้อในเกมเลยนะคะ ซึ่งสัญลักษณ์ที่ว่าเป็นหลายๆสีเนี่ยสีรุ้งใช่ไหมล่ะให้กลุ่มเพศทางเลือก แอล จี บี ที คิว นั่นเองนะคะ ไม่ว่าภายนอกเราจะแต่งตัวยังไงแต่ใจเราก็เป็นเพศอะไรก็ได้ เราสามารถที่จะเลือกเป็นได้ มันไม่มีข้อจำกัดเลย เป็นอะไรก็ได้ที่อยากจะเป็น ก็เลยแบบว่าได้น้องลาวามานะคะ ส่วนน้องลาวาเนี่ยมีใครแบบว่าคุ้นๆไหมว่าหน้าเหมือนใคร พี่พยายามแต่งเหมือนกับเอลิกนะคะ จากเรื่อง Sex Education นะคะ <laughs> โอเค มาเดี๋ยวเรามาดูชุดประจำวันของลาวากันก่อนเลยนะคะ แน่นอนว่าเราจะใส่ชุดนี้ค่ะ นี่ชุดทางการค่ะ อันนี้คือเหมือนเอลิกเลยทุกคนเลยดิ ชุดออกกำลังกายค่ะ ชุดนอน ชุดปาร์ตี้นะคะ ชุดว่ายน้ำ ชุดหน้าร้อนค่ะ สุดท้ายเป็นชุดหน้าหนาวค่ะ แล้วสาวคนต่อไปนะคะ ช็อกโก้ค่ะ แน่นอนว่าช็อกโก้เปลี่ยนไปเยอะเลย เพราะว่าพี่รินเลือกให้ช็อกโก้เนี่ยเป็น trans นะคะทุกคน ตกใจไปเลยแล้วสิ โอเค ก็ใน The Sims อย่างที่พี่บอกว่าเขาเปิดกว้างมากใช่ไหม เพราะว่าเนี่ยตรงนี้เขาสามารถกดเลือกได้ค่ะ อันนี้คือน้องเป็นผู้ชายใช่ไหมคะ แต่ว่ามีทางด้านร่างกายเนี่ยเป็นสตรีนะคะ เป็นผู้หญิงนั่นก็คือน้องทำนมแล้วก็แปลงเพศแล้วนะคะ รูปแบบเครื่องแต่งกายพี่รินเลือกเป็นสตรีนะคะ คือเครื่องแต่งกายผู้หญิงค่ะ ใส่เสื้อผ้าผู้หญิง ซิมคนนี้จะสามารถตั้งครรภ์ได้หรือเปล่า แน่นอนว่าไม่ได้นะคะ หรือทำให้ผู้อื่นตั้งครรภ์ก็ไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าพี่รินแปลงเพศให้น้องแล้ว ก็เลยจะเลือกเป็นไม่ได้ทั้งสองอย่างนะคะ ซิมคนนี้สามารถยืนปัสสาวะได้หรือไม่ ก็ตอบไม่ได้นะคะ ต้องนั่งฉี่นะคะ คือน้องเป็นผู้หญิงแล้วนะคะทุกคน โอเค แต่ว่าใน The Sims เนี่ยร่างกายเขาก็จะแบบดูคล้ายๆผู้ชายอยู่ แต่ว่าพี่รินเลือก skin แบบว่าผู้หญิงเลย ก็คือตัดตัดแล้ว <laughs> โอเคค่ะ มาดูชุดประจำวันนะคะ ชุดประจำวันเราก็จะให้ใส่สีรุ้งค่ะ แบบนี้เลย ต่อไปชุดทางการพี่รินสุ่มจากในสุรานี่นะคะ ชุดออกกำลังกายค่ะ ชุดนอนค่ะ ชุดหน้าร้อนค่ะ ชุดว่ายน้ำ เอ้ย เมื่อกี้ไม่ได้ชุดหน้าร้อน เมื่อกี้ชุดงานเลี้ยง อันนี้ชุดหน้าร้อนค่ะ เป็นชุดหน้าหนาวนะคะ ตอนนี้พุดดิ้งยังยังโดนเข้าสิงอยู่เลยอ่ะ ก็คือทุกๆคืนเนี่ยพุดดิ้งจะวิ่งออกมาจากบ้านนะคะ แล้วก็วิ่งไปทั่วมหาลัยเลย เออดูสิพุดดิ้ง เอ๊ะ ดูใครหรอ ดูฉันหรือเปล่า คุณแม่คะ อันนี้คือต้องไปเล่น Stranger View อ่ะ ทุกคน แล้วแบบว่า อ่า แก้มันให้ได้นะคะ ก็วิ่งแบบคอตกคอพับทุกคืนเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> วิ่งทะลุสะพานได้ไงเนี่ย โห หลอนอ่ะ <laughs> ดู ดูตาพุดดิ้ง ดูตา อันนี้เหลือ สามสิบ นาทีละ ก็คืนละประมาณ สองชั่วโมงอ่ะ วิ่งอยู่อย่างเงี้ย ทุกคน เดี๋ยวนะ หรือว่าเราจะให้ลูกเรา อ่า ให้น้องลาวามาลองคุยกับพุดดิ้งดูนะคะ จะเป็นยังไง แม่ เป็นอะไรคะ ฮะ พุดดิ้งอย่า อย่า อย่า อย่าทำลูกตกใจนะ เว้ย อุ๊ย เราจะปลุกเธอได้ไหม รับของขวัญอะไรอะพระแม่ให้ของขวัญเหรอ รับของขวัญจากท่านเสีย แล้วทุกอย่างจะดีเอง แม่เราต้องปลุกให้ตื่นจากภวังค์นะคะ หนูขอ โอ๊ย หนูขอตบแม่หน่อยค่ะ โอ๊ย แม่สู้ค่ะทุกคน ตบอีกรอบ ตบแล้วตบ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  แม่ตื่นค่ะแม่ แม่ละเมอเหรอ จำน้องได้ใช่ไหมคะอ่าน้องที่แบบคลอดออกมาแล้วก็เกมเขาก็สุ่มน้องให้แบบว่ามีแก้มเป็นลายดอกไม้นู่นนี่นั่นนะคะ โตปุ๊บน้องก็ยังคงความเอกลักษณ์เป็นแบบเดิมนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปเที่ยวเลยนะคะ อันนี้เป็นเทอมสุดท้ายของพุดดิ้งเรานะ คือใกล้จะเรียนจบแล้วทุกคนหลังจากที่แบบว่าติด F แล้วก็ตกโดนวิทยาทานนู่นนี่นั่นโห เป็นการที่แบบว่าเล่นภาคมหาลัยนานมาก ไม่ใช่เพราะว่าเรียนไม่เก่งนะคะ เป็นเพราะว่าแบบต้องเลี้ยงลูก ไม่ได้ไปเข้าเรียนค่ะ จริงๆพุดดิ้งเรียนเก่งจะตาย อันนี้ก็เป็นที่พี่เรนถักมานะคะ มีหมวกค่ะ เราก็ลงขายหมวกสองชิ้น แล้วก็มีอ๋ออันนี้เป็นตู้จดหมายค่ะ วันนี้เราจะไปเที่ยวที่ทะเลทรายค่ะ ลูกๆพร้อมหรือเปล่า ตอนนี้เนี่ยหิมะตกนะคะ แต่ว่าเราจะไปเอ่อเมืองทะเลทรายไปดูซิว่าที่นั่นหิมะตกหรือเปล่า <laughs> ไม่น่าจะตกนะ แล้วสภาพอากาศน่าจะไม่เหมือนกันนะคะเอ่อแม่จะพาพวกเราไปอียิปต์หรอนั่นนะสิ น้องๆยังมีความแบบเสียงเป็นผู้ชายอยู่นะคะ โอ้ เป็นไรอะคิมบับ คิมบับเศร้าเหรอ มามา เป็นไรลูกฮะ โห คิมบับ โห ป๊อปคอร์นลั่นเลย อะไรเนี่ยมันเน่าเสียไปหมดเลยอะ ทำไม กินเก่งขนาดนี้ โอเค แล้วหนูเศร้าทำไมคะ ฮะ รู้สึกเศร้า อืม การไม่เคารพวัฒนธรรมเกาะ อ๋อ น้องมีพลังพิเศษนะคะ น้องเป็นลูกเทพค่ะ สามารถที่จะ เอ่อ เสกบอมได้ อันนี้รู้กันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ จำได้ใช่ไหม ทั้งลาวาแล้วก็ช็อกโก้เลย เดี๋ยวให้ลาวาเสกบอมด้วย <laughs> ตกนอกบ้านนะเนี่ย โห อันตรายนะเนี่ย แล้วดูดิ ตัวเล็กนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ นี่ถ้าคือตกลงมาหลังคาบ้านเนี่ยเป็นไงเนี่ย โอ้ น้องได้กินแล้วนะคะ มันดูนั่งกินป๊อปคอร์นตรงนี้ โอเค ไปได้แล้วแหละเก้าโมงแล้ว ไปไป เสกบอมมาสองลูกนะคะ ให้ใครมาเล่นอะไรหน้าบ้านเนี่ย อ๋อ เป็นวันสิ้นปีพรุ่งนี้ โอเค จะหมดหน้าหนาวแล้ว เดี๋ยวไปเที่ยวก่อน ก็ไม่ได้ไปที่ Oasis Spring มานานมากๆแล้วนะคะ เราก็จำได้ว่า เมืองนี้เนี่ยเราเล่นในภาคบาร์บี้ใช่ไหม ไป เดี๋ยวเราจะไปที่ที่นี่เลย โอเค เรามาถึงแล้วค่ะ เขาทำแบบสวยมาก อลังการ ล้านแปดมากๆเลยทุกคนดูดิ แบบอลังการสุดๆอ่ะ
Wixona Sarspa.
อ่ะเจอใครเนี่ย
Pensif Fabrice.
เจอเพื่อนหรือเปล่าคะทักทายหน่อย
Oh, Ulak.
แนะนำตัวอย่างเป็นมิตร
Yemful Apollo
ดีจ้า โอ้ เจอหลายคนเนี่ย ว้ายเด็กที่ไหนเนี่ย อืม แม่เธออยู่ไหนล่ะ แม่อยู่นี่ ทำไมคิดจะขโมยลูกฉันหรอ เปล่าซะหน่อย ก็เห็นว่าเด็กน่ารักดี อ่ะ พูดให้จิตใจแจ่มใสนู่นนี่นั่น โอ้ หนูพกนมมาด้วยหรอ ก็มานั่งเม้าท์มอยนะคะ ก็คือที่เรามาที่นี่นะคะ มีอยู่อย่างเดียวอะ
Sheshere.
มาหาผู้
Binkapa Baru.
นั่นเอง มาหาแถวทะเลทราย
Miskini Flina.
<laughs> เผื่อจะได้แบบเจ้าชาย
Show.
เออ ได้เจ้าชายเป็นแบบสามีนะคะ นู่นนี่นั่น นั่นไง มาแล้วเนี่ย เจ้าชายหรือเปล่า บังมาขายโรตีจ้า <laughs> เออ โอ้ น่ารักอ่ะ นั่งพูดคุยกันเป็นระเบียบดี สำรวจดีไหมคะ ตรงนี้มีอะไรบ้าง สวยอ่ะ คือสถานที่เนี้ยจัดเป็นงานแต่งงาน อ่า ของเจ้าชายเจ้าหญิงได้เลยนะคะ คือสวยมากทุกคนดูดิ โอเค พุดดิ้งเดินขึ้นไปดู เนี่ยเห็นไหม ตรงนี้นะคะ คือแบบ เนี่ยเป็นซุ้มแต่งงานนะคะ นู่นนี่นั่น เออ อยากเล่นจัสมินเลย <laughs> ดูน่าจะเหมาะดี ขึ้นมาได้ไหมเนี่ย ได้ทุกคน แต่พุดดิ้งไม่เจอผู้ชายแถวนี้เลย อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นแบบว่า เอ่อ นั่งทานข้าวนะคะ รับประทานอาหาร คือหรูหรามาก เขาทำได้สวยมากทุกคน ถ้าใครอยากได้นี่เข้าไปในแกลเลอรี่พี่รินนะคะ พี่รินกดถูกใจไว้แล้ว นี่ไงเค้กแต่งงาน เออ บอกแล้วเป็นสถานที่แต่งงาน สวยมากทุกคนดูอาหารสิคะ กินได้ไหมเนี่ย ทำจริง ไอเราก็นึกว่าเขาตั้งแบบหลอกๆอ่ะ กินได้นะคะ แต่ว่ามีเวลาหกชั่วโมง อ๋อ เออ โหลดมาปุ๊บก็ต้องมาเล่นเลยนะ โอ้ย หรูมากค่ะแม่ กินได้จริงไหมเนี่ย ได้จริงนะ แต่ว่าทำไมไม่ยอมมาหยิบเนี่ย มาละ เฮ้ย เขามาไม่ได้หรอคะ เสียดายนะ ถ้ากินไม่ได้เนี่ย เฮ้ย ตัวเล็กเดินดีๆนะ โถ หยิบไม่ได้ หยิบอันไหนง่ายๆ
Uh, Yifana?
<laughs> ไม่ได้สักอันอะ <laughs> อะไรยะ โอ้โห
Uh, Yifana?
เสียดายอะ
Semba.
เอ้ย นี่ได้ ครัวซองหยิบได้นะคะ บางอย่างคือเขาตั้งซ้อนๆกัน แล้วมันอาจจะแบบว่าหยิบยากอะไรประมาณเนี้ย มานั่งกินข้าวกันดีกว่า อืม หอม ตรงนี้มีเวทงเวที บอกแล้วสวยมาก ทุกคนอลังมากๆ ดูสิคะ ดูเลย คนก็มากันเยอะแยะเลยนะเนี่ย แต่ไม่ไม่เจอผู้ชายที่ชอบเลย คนนี้คุณหมอเหรอคะ คุณหมอไม่ได้ มีลูกแล้ว เราห้ามมีลูกซ้ำ นั่นนั่นนั่น ผู้ชาย เอาคอแมน เอาคอแมนมาตกปลาอะไรตรงนี้คะเนี่ย โอเค เขาชอบตกปลามากเลยนะ เจอเขาแบบบ่อยมาก อ๋อ อ้าวพุดดิ้งว่าไงเธอเป็นไงบ้างไม่เจอเธอเป็นเดือนแล้วนะเนี่ย ก็เรื่อยๆค่ะ ว่าแต่ว่ามาทำอะไรที่นี่น่ะ <laughs> ก็ถามแปลกๆก็มาตกปลาเนี่ยสิเมืองทะเลทรายอะนะเห็นไหมตรงนี้มีแอ่งน้ำไงก็เลยนั่นแหละซึ่งที่ลับนะคะอยู่ตรงนี้ค่ะ โอเคเราจะเปิดด้วยการทำลายจะต้องมีทักษะอ่า พุดดิ้งได้ดอกกุหลาบเดี๋ยวนะ กำลังจะ คิดเลยกำลังจะนึกทักษะอะไรนะงานช่างป้าทุกคนระดับสิบนะคะถึงจะปลดล็อกได้เจอดอกกุหลาบที่ตกอยู่ในน้ำอะนะ ใครมาทิ้งดอกกุหลาบคะ ขำมากค่ะใครยังไม่เคยมาก็คือแนะนำให้มาเลยนะทุกคนแต่ต้องมีทักษะก่อนนะคะเห็นที่เรียนว่า นี่เห็นเปล่าเราจะได้งัดมัน นี่แน่ ดูมุมมองพุดดิ้งโอ้ยหลุดออกมานะเฮ้ย ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวพุดดิ้งอย่าเพิ่งไป หมูสะดองโทรมา ไม่ได้นะลูกนะแม่ไม่ว่างเดี๋ยวแม่จะเข้าไปสำรวจข้างในนะคะพุดดิ้งรู้สึกเหมือนเป็นนักสำรวจอีกครั้งขณะกำลังเดินเข้าไปในถ้ำก็ได้เจอกับเส้นทางสองทางตรงทางแคบๆมีหินย้อยเต็มไปหมดเลย ให้ใช้เส้นทางกว้างๆนะคะอย่าลองอะไรอันตรายเด็ดขาดพุดดิ้งได้ไต่ถ้ำไปเรื่อยๆและระหว่างทางก็พบกับสวิตช์และบันไดเข้าควรจะใช้อันไหนดีล่ะก็ ไม่น่าจะใช้สวิตช์นะปีนบันไดแล้วกันพุดดิ้งปีนป่ายอย่างระมัดระวังหลังจากนั้นก็เดินทางไปเรื่อยๆจนเริ่มมองเห็นสีฟ้าจางๆควรข้ามผ่านหน้าผาหรือว่าปีนไปอย่างระมัดระวังดีเราจะข้ามหน้าผาเข้าไปเลยค่ะเพราะว่าเราเห็นแสงออร่าแล้วเราต้องข้ามเข้าไปก็เดินทางเข้าไปยังถ้ำที่ถูกลืมได้เลยนะคะ แล้วแล้วเกมก็เด้งไปที่เมนูแมปนะคะ <laughs> เศร้ามากทุกคนค่ะต้องออกเกมแล้วก็เข้าใหม่ ซึ่งคือเกมมันก็ save ให้แต่ว่ามันก็ save แบบไม่ save เพราะมัน bug งงไหมเนี่ยของทุกอย่างหายไปหมดอีกแล้วค่ะ สวยมากคือก่อนจะ warp ไปไหนควร save ไว้ก่อนแต่ไม่รู้ว่ามันน่าจะเป็นที่ เอ่อ mod ท่าโพสนะเพราะว่า
Gadna la shufsi driba sularen
เอ่อมีน้องบอกว่าก็เจอปัญหาแบบนี้เหมือนกัน
zila.
ก่อนหน้านี้ที่พี่รินลง mod ลักพาตัวนี่คือลังโจรค่ะทุกคน เหมือนไม่มีการจารึกอะไรเอาไว้นะ <laughs> เราจะใช้เวทในคอคอเพื่อให้เขาแบบ มาเป็นร่างวิญญาณได้นะเออที่เขาเคยลักพาตัวบีทรูทจำได้ไหมแต่พี่ลินจะเลือกทำลายนะคะให้มันหายไป ใช่มันคือลังโจร แล้วเราจะสำรวจอะไรที่นี่คะเราเคยมาแล้ว นั่นน่ะสิ เราเจอโครงกระดูก Oh my god หรือว่าเป็นศพของคนที่โดนลักพาตัวแล้วก็ตายที่นี่คะ แล้วทำไมยมทูต เดี๋ยวนะ ยมทูตถึงไม่ ไม่พาเขาไปคะ เขามีไอโฟนใจด้วยอะทุกคน อย่างเจ๋งอะเล่นเกม The Sims ด้วย The Sims Mobile พุดดิ้งวิ่งมาแล้วค่ะ เฮ้ย ตรงนี้ภาพสวยนะเนี่ย
Bongaro Musti.
พุดดิ้งจะมายิงคิวปิดนะคะ
Niara.
ให้ขึ้นแถบสีชมพูเลย
<laughs>
นี่ยิงใส่เขา เออ ฉันโดนอะไรเนี่ย โดนคิวปิดของพุดดิ้งนะคะ
Yeah.
เราจะทำความรู้จัก
Davishi Slekum?
โอเค
Kenkuya.
อ่า จะจีบเขาเลยค่ะ
Bantar Fim.
แล้วมันจะโครงกระดูกอย่างนี้ แน่นอนว่าเราจะมีลูกกับเขาค่ะ
Lofo Canathoy.
แล้วลูกของเราจะเป็นยังไงเนี่ย
Zabor.
Oh.
เอ่อ
Sabu.
คุณ
Oh,
คุณอยู่ที่นี่มานานหรือยัง
Mark Pajel.
Una.
คะ ผมโดนลักพาตัวมาที่นี่
Bosa. Oh, Rasken, Lambima,
แล้ว ผมก็
Galimpo.
ตาย
<laughs>
ตายแล้วแต่ก็ยังเหลือโครงกระดูกเหรอ
Belindi.
แต่ผมได้กินผลปีศาจมนุษย์
Snubara. Dub Natimfi.
ฮะ
Watamini Cha.
ผลปีศาจมนุษย์ นี่ก็แปลว่าคุณสามารถฟื้นคืนชีพเป็นคนได้นะสิ
Maisie Grove, Craybow, Maisie Grove, Craybow.
แต่วิญญาณของผมล่องลอยไปไกลเหลือเกิน
Oh, Zanahoy Sabisi.
มารู้ตัวอีกที ผมล่องลอยไปหลายสิบยี่สิบปี และศพผมก็เน่าจนเหลือแค่กระดูก
Demoisa? Oh, Serpino Venato.
ก็เลยกลับมามีชีวิต
Oh, Mustish,
ได้เป็นเพราะผลปีศาจ
Abagaba.
ไปวันพีชได้ไงเนี่ย
Valina Bumzoy.
นี่บลูกหรือเปล่าคะ โยโฮโฮโฮ
Hoy. Bifala Narble.
โยโฮโฮ โฮ
Vinvenice
ไปพอวันพีชเลยเอาวันสิ้นปีมาถึงแล้วเหรอเนี่ย
Yib. Ah. Philan Tuga.
ตอนนี้ลูกคนอื่นๆ อ่า
Oh,
ช็อกโก้ไปทำงานนะคะ ซึ่งพี่ได้ให้ทำงานพาร์ทไทม์เป็นแบบว่า
Bantar, Fim,
อ่า ขายของอยู่ในซูเปอร์อะไรอย่างนี้
Quimble Rechu,
ขายสินค้านะคะ
Sula,
โพสท่าเย้ายวน โอเค
Gribbit,
เราจะจีบเขาติดหรือเปล่า
Abari,
อ่า
Oh,
ส่งจูบนะคะ นี่เย้ายวนใจ
New.
เป็นไงบ้างคะ
Tanguba, Urabavim,
แต่กระดูกเขาแบบ เออสูงมากเลยนะ ไม่มีเสียงกระดูกด้วยค่ะ
Hana Fabini.
นี่ดอกไม้ที่ฉันตกมาได้ค่ะ
Tuga?
ใช่ พุดดิ้งไปตกมาได้
Uh-huh.
Oh.
อืม กลิ่นช่างหอมเหลือเกิน
What?
<laughs> มันอยู่ในคลองน้ำเน่ามาหลายวันแล้วนะ
Uh-huh.
มันจะหอมได้ไงเนี่ย <gasps> ขอให้ดอกไม้กลับมา เธอ เธอเอากลับไปเถอะ โอ้ my god จูบแรกได้แล้วเหรอ เร็วไปไหมอะ
Oh, Tombra.
Oh.
ถามจริง
Oh,
เออจะขอลองจูบกับโครงกระดูกดูนะคะ
Bimoiza Fene.
พุดดิ้งจะไม่ขนลุกหรอ
Hippoa Kunkaroo.
โอ้ยทุกคนค่ะ โอ้โห อย่างนี้ก็ปั๊มลูกได้นะสิ ว่าแต่เราจะปั๊มลูกกับเขาได้จริงๆหรอ อ้าวทำไมมีจูบแรกขึ้นมาอีกล่ะ จะได้จริงเหรอคะ แถวเนี้ยมันปั๊มได้เหรอ อบก่อนกับเขาแล้วกัน ดูเขาติดมือถือนะเนี่ย ช่วยพาฉันออกจากที่นี่ทีเถอะ เอ้า เราจะพาเขาออกยังไงอะ เขา เขา เขาไม่สามารถออกไปได้เหรอ เอาไงดี แต่พี่รินชอบฉากข้างหลังมากเลยทุกคน แบบว่ามันเหมือนโรแมนติกมาก แต่ว่าเรา อุ๊ย เราจบกับกระดูก เนี่ยทุกคนดูสิคะ มันเป็นท่านที่แบบมีออร่าเหมือนแสงเหนือเลยอะ สวยมาก ตกลงจะออกไปไหม <laughs> มาตกปลาด้วยกันเฉยค่ะ ว่าแต่เขากินอะไรอะอยู่ที่เนี่ย ก็คือโครงกระดูกเหล่านี้ ถ้าเขากินอาหารเนี่ย มันก็จะตกลงพื้นนะ พุดดิ้งจับได้ปลา อ๋อ กินปลาที่นี่เหรอ โอเค แขวนผนังกินก็ไม่ได้อะ อ่ะ ฉันจะพาคุณออกจากที่นี่นะคะ แต่เราต้องออกไปแบบลับๆ เพื่อไม่ให้ผู้คนรู้ เราจะให้ใครรู้เรื่องนี้ไม่ได้ ว่าโครงกระดูกยังมีชีวิตอยู่ นี่ผลปีศาจแท้ๆเลยนะเนี่ย เฮ้ย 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 ดูท่าเดิน หนาวแล้วสิ เรามาถึงที่บ้านอย่างเงี้ย <laughs> น้องนั่งทำอะไรคะ ฮะ กล่อมน้องอยู่ เอ้ย เข้ามาหาพุดดิ้งแล้ว
Army.
<laughs> โอเค เราจะปั๊มลูกกับเขานะคะ เอากดอะไรเขาไม่ได้เลยเหรอ แล้วเมื่อกี้เขาขโมยอะไรปะ เขาหยิบอะไรไป ขโมยเหรอ พยายามมีลูกนะคะ โอเค อ่า เดี๋ยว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 มีในถังขยะไหมเปลืองนะคะ โอ๊ย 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 โอ้โห ไปเป็นกระดูก <laughs> ในถังขยะนะคะ เหมือนแบบกระดูกที่แบบน้องหมาแท้อะทุกคนนึกออกไหม เพราะว่าน้องหมาชอบกระดูกอะ โอ้ my god เราไม่มีใครมาทักทายน้อง เอ้า กลับไปแล้วมาเฟือง นี่หิมะยังตกอยู่อีกเหรอเนี่ย ทำไมมันยังเป็นสิบสี่เท่าสิบสี่อ่ะ มันต้องเป็นฤดูใบไม้ผลิสิ อืม งงมาก มุมมองพุดดิ้งเป็นไงคะ ดูไม่ได้อีก ไม่อยากเห็นหน้า โห ดูไม่ได้ทุกคน <laughs> โอ้โห กระดูกจะเป็นชิ้นไหมเนี่ย จะแตกไหมเนี่ย ว้าย เอา เอาไงอย่างนั้นน่ะ เอาแต่ ดูขาพุดดิ้งทุกคนพี่นึกว่าขาหักอะ ไงงั้นน่ะ โอ้โอ้ โอ้ กระดูกแตกเป็นชิ้นหรือเปล่า โอเค แล้วเราจะท้องหรือเปล่าต้องมาพิสูจน์นะคะ เออ มีลูกกับโครงกระดูกก็ได้อะว่าแต่มีลูกได้ไงเนี่ย ไม่มีอะไรที่เธอซิมทำไม่ได้ สัมผัสได้ถึงชีวิตน้อยๆค่ะ เย้ ในที่สุดในที่สุด ก็ตั้งท้องแล้ว โอเค พี่รินก็อยากรู้ว่าน้องเนี่ยจะติดเชื้อเหมือนพุดดิ้งหรือเปล่า สรุปว่าก็ไม่ได้ติดเชื้อนะทุกคน ก็เป็นแบบเด็กปกตินะคะ น่ารักหูกางด้วยดูสิคะ อ่า น้องคิมบับนะคะ ชุดประจำวัน อันนี้พี่รินไม่ได้เลือกชุดของเด็กๆเลย ก็เป็นชุดที่ อ่า ที่แบบว่าพุดดิ้งถักให้นะคะ กะว่าจะถักเสื้ออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ให้น้องแหละ ต่อไปมันดูครับหน้าแอบคล้ายอยู่นะ แต่มันดูเหมือนพุดดิ้งนะคะ ตาแป๋วๆกับทรงจมูก ลูกพุดดิ้งทรงจมูกอย่างนี้เยอะมาก <laughs> จมูกหมูอุดๆ โอเค ชุดประจำวันเหมือนกันเลยค่ะ ยังไม่ได้ถักไง เดี๋ยวต้องแบบว่าไปถักเสื้อเพิ่มนะคะ โอเค วันเกิดน้องนะคะ Happy Birthday ค่ะ ทุกคนท้องใหญ่มากค่ะ ท้องใหญ่มาก ใหญ่มาก ก็คือว่าใกล้จะคลอดแล้วนะคะ โอเค สุ่ม เป็นมังสวิรัติด้วยค่ะ น้องไม่ ไม่กินเนื้อนะคะ ทานผักค่ะ อ่ะ ต่อไปมันดูนะคะ โอเค คิมบับกับมันดูค่ะ อุ้ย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 ลักษณะนิสัยข้างใครวิทยากรค่ะ เอ่อ วิทยาการปะ โอ <laughs> เค วิทยาการโทษทีนะคะ อ่านผิด เอาไปได้พัฒนาการแล้วกันเนาะ ต้องถ่ายรูปทำภาพปกใหม่นิดนึงนะคะ รูปนี้สวยไหม แล้วแบบจู่ๆก็คลอดเฉยเลยคือ <laughs> เมื่อกี้ไปมหาลัยมาแล้วก็กลับมานะคะ โอเคเราได้ลูกชายค่ะทุกคน เราตั้งชื่อน้องว่า เค เอฟ ซี ไก่ทอดนั่นเองค่ะ <laughs> เออ เค เอฟ ซี ฝาดใช่ โอเค เค เอฟ ซี กับ แมคโดนัลล์ นะคะ โอเค น่าจะแฝดสองแหละ เป็นผู้ชายอีกแล้วนะคะทุกคน โอเค อ่ะ หนูน้อย หนูน้อย โซผมอะไรไม่รู้ ตอนนี้มีลูก เก้าสิบ คนแล้ว โอ้ my god เอาละค่ะ ก็วันนี้เล่นแบบนานมาก ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพุดดิ้งแล้วก็พี่ลินด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ คุณแม่กลับมาผอมไวมาก บ๊ายบายค่ะทุกคน น้องใหญ่เลย
มาแล้วสติกเกอร์สุดแสนจะน่ารักคาวาอิลินเดเละจัง ที่ใครๆต่างก็เรียกเธอว่าเจ้าแม่เดอะซิม ซื้อได้แล้ววันนี้ที่ไลน์สโตร์